โซเชียลแตก leejaewook สลัดผ้าอวดหุ่นล่ำ ท้าอากาศร้อนเมืองไทย ได้ใจแฟนๆชาวไทยไปไม่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับพระเอกซุปตาร์ leejaewook หนุ่มนักล่าวิญญาณสุดหล่อจางอุก จาก series Alchemy of Souls เล่นแร่แปรวิญญาณ เดินทางมาแฟนมิทติ้งครั้งแรกในประเทศไทย ในงาน leejaewook Asia Tour Fan Meeting in Bangkok แฟนคลับร่วมงานแน่นโรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศล่าสุด leejaewook ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมสำหรับทริปมาประเทศไทย คู่กับซึงโฮ ที่ได้ไปเดินเที่ยวชิลๆทำกิจกรรมต่างๆ ใจกลางกรุงเทพ พร้อมแคปชั่นที่แปลได้ว่า Bangkok Trip with Crown Prince บอกเลยว่าช็อตนี้ทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่ กรี๊ดกราดกันสนั่นโซเชียล leejaewook หนุ่มหล่อผู้ไม่อ่อนโยน